สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขนลุก หลวงปู่แสง เกิดอัศจรรย์กลางพิธี สาธุชนยกมือสาธุกว่า ห้าหมื่น คน ที่วัดป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร นายวิรุธ วิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่แสง จันดาโชโต ยานวโร หรือหลวงปู่แสงยานวโร โดยมีพระเทพวชิรวิมล เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าอาวาส วัดมิ่งเมือง อำเภอ เสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีพระครูสุมนสารคุณหลวงปู่ประสานสุมโน เจ้าอาวาส วัดป่าหนองไคร้ ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร หัวหน้าศาลยุติธรรม ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเก้าอำเภอ ข้าราชการ ตลอดทั้ง พระเถระนุเถระ ศิษยานุศิษย์ ทั่วทุกสารทิศ ร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล พระราชทาน ในการออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ อย่างเนืองแน่นกว่า ห้าหมื่น คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมเดชานุเคราะห์ในการศพ โดยพระราชทานน้ำหลวงสงศพ พิธีวางพวงมาลาพระราชทาน และพวงมาลาประธานของพระบรมวงศานุวงศ์ทั้ง สิบสาม พระองค์ หน้าหีบศพพระภิกษุแสงยานวโร มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก และจะมีพิธีเก็บอัฐิและถวายภัตตาหาร สามหาบ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก อีกด้วย หลวงปู่แสงยานวโรได้ละสังขารอย่างสงบที่วัดป่าดงสว่างธรรม เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบห้า พรรษา หลวงปู่แสงยานวโร มีนามเดิมว่าแสง ดีหอม เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองสี่หกเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อุปสมบทเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองสี่เก้าศูนย์ ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่แสงยานวโรได้จำพรรษา วิเวกธุดงค์ทั้งในประเทศไทย ลาว และพม่า เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยะเจ้า ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม หลวงปู่แสงยานวโร เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด อบรมสั่งสอนพระธรรมวินัยแก่พระสงฆ์ ตลอดทั้งสอนธรรมะแก่ศิษยานุศิษย์อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์ทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศ ข้าราชการชุดปกติข่าวไว้ทุกข์ ประชาชนขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ ตามด้วยประชาชนที่มาจากทั่วสารทิศต่างทยอยกันเดินอย่างเป็นระเบียบเพื่อขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น ขณะที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ได้เกิดท้องฟ้าครึ้ม มีเมฆผาปกคลุม และฝนตกปรอยๆ พอชุ่มฉ่ำ อากาศเย็นสบาย ท่ามกลางฝูงประชาชนที่มางานพิธีต่างพากันสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยบารมีของหลวงปู่แสงยานวโล ผู้เปี่ยมล้นด้วยจิตเมตตาทำให้ลูกศิษย์ลูกหลานทุกคนได้ชุ่มเย็น ภายหลังพิธีสักการะและวางดอกไม้เสร็จสิ้น แสงแดดอ่อนๆโผล่ก้อนเมฆที่ปกคลุมก็จางหายไป สร้างความอัศจรรย์ใจให้ผู้มาส่งหลวงปู่แสงเป็นครั้งสุดท้าย ต่างยกมือสาธุ สาธุ สาธุ ส่วนผู้ที่เดินทางมาประมาณ ห้าหมื่น คน รถติดทางเข้าวัดถึง สาม ด้าน ยาวหลายสิบกิโลเมตร ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ทั้ง เก้า อำเภอ ได้มาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มาตลอดทั้งวัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Today Line Me ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ